สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตร เด่นบน-ล่าง แบบคงที่มีทั้งหมดสองสูตร เป็นสูตรระยะยาว ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูสูตรแบบเบาๆสมองนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สูตรนี้ก็ เป็น แบบคงที่นะคะ กับแบบมีสูตรนะ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแบบคงที่เลยนะคะ ไม่ต้องใช้สูตรนะคะ ใช้เลขที่มาบ่อยๆ มาประจำๆเลยนะคะ เออ ก็มีสองตัวนะคะ ที่ เออเราก็จะได้ยินสม่ำเสมอว่าเออสองเลขนี้นะคะ เป็น เลขที่มาบ่อยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็เป็นเลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ เจ็ดกับเก้านะคะ จะมาเออตั้งแต่ เก้าเก้าสี่ นะคะ ข้างล่างออกแปดสี่นะคะ จะเริ่มจากแตะงวดนี้มาเลยนะคะ ยาวมาทั้งหมด เออก็ ยี่สิบสองงวดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะ จะไปต่อไหมนะคะ ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ เห็นไหมคะ มาเราดูนะคะว่าเครื่องหมายถูกสีแดงนี้จะมีทุกงวดเลยนะคะ ส่วนทางหลังที่จะเป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะมีบนบ้างล่างบ้างนะคะ แต่ไม่หลุดเลยนะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ มาทุกงวดนะ บนบ้างล่างบ้าง บนบ้าง บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะนี่ค่ะเจ็ดนะคะ มาอยู่บนนะ ส่วนเก้าก็ไปอยู่ทั้ง อยู่ล่างนะคะ ส่วนเจ็ดตัวนี้ก็อยู่ล่างด้วยนะคะ ตรงเก้าเจ็ดนี่นะคะ สังเกตนะคะ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง มาได้ทั้งสองตัวเลยนะ มาทุกงวดนะคะ ยาวมาเรื่อยเลยนะคะ อาจารย์จะสไลด์แบบช้าๆนะคะ ให้ดูนะ เผื่อใครจะ เอออยากจะรู้ว่ามันมาแบบไหนนะคะ นี่มีจังหวะช่วงแต่งงวดที่เก้านะคะ ถึงงวดที่สิบสามนี้ เออมาบนทุกงวดเลยนะคะ ล่างไม่มาเลยนะ แต่มาบน เพราะโดยที่ผ่านมาจะมาบนบ้างล่างบ้างนะสลับกันนะคะแต่ตั้งแต่เก้าเนี่ยถึงสิบสามนี่ก็มาบนตลอดเลยนะคะพอหลังจากนั้นนะคะงวดที่สิบสี่มานี่ก็จะย้ายมาอยู่ล่างยาวเลยนะคะก็มีบนบ้างปะปลายนะแต่จะติดล่างยาวมาเลยนะคะ และหลังจากนั้นมาก็จะมานะคะ บนเลยนะคะคราวนี้ บนมา ครั้งแรกที่มาติดกันเดี๋ยวอาจารย์นับกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้างวดติดเลยนะคะครั้งนี้นะคะลองนับดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้างวดแล้วนะคะห้างวดแล้วเหมือนกันนะจะโยกไหมคะนะคะเพราะส่วนใหญ่จะมาประมาณ เยอะสุดนะคะก็ที่ห้างวดนะคะ นี่อันนี้ยังไม่ถึงนะคะนี่สี่นะคะนี่อันนี้ห้านะคะที่เป็นบนนะห้างวดแล้วนะคะแล้วก็ย้ายมาทางหน่วยนะคะย้ายมาทางเออย้ายมาทางล่างนะคะย้ายมาทางเลขล่างบ้างนะคะ ย้ายมาล่างสี่งวด ล่างนี่จะเยอะสุดที่สี่งวดนะคะสี่งวดนะคะบางทีก็สองงวดติดนะคะก็โยกนะโยก แล้วก็ มาดูนะคะตอนนี้อยู่ที่บนนะคะ อยู่ที่บนห้างวดแล้วนะคะงวดนี้นะเจ็ดกับเก้าจะอยู่บนต่อไปไหมนะคะเพราะว่า บนก็ยังมี เอ่อตัว เอ่อตรงสูตรตรงร้อยมาลัยนะคะเลขเก้ากับศูนย์ก็ยังจะมาชนเก้าแต่ถ้าเก้างวดนี้นะคะเก้าตัวนี้จะโยกมาที่ล่างนะคะบนตัวนี้ก็อาจจะโผล่เป็นเลขศูนย์ได้ใช่ไหมคะอย่างที่เราเรียนมาแล้วนะคะที่เราสรุปไป ในโค้งสุดท้ายนะคะจะมีหรือว่าในสูตรอื่นๆแทบทุกสูตรนะคะที่ทำมาแล้วอาจารย์จะส่วนใหญ่จะสรุปตัวเด่นไว้ให้นะคะก็จะมีหนึ่งสี่เก้าแบบหนึ่งห้าเก้า สองสี่เก้า สองห้าเก้าหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นหลักร้อยที่ศูนย์นะคะอย่างศูนย์สี่เก้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ หรือว่าจะเป็นเลขแปดก็ประมาณแปดสี่เก้า แปดห้าเก้าอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์ไม่ต้องเขียนให้ดูแล้วนะอันนี้อาจารย์เอามาคงที่มาให้ดูเฉยๆว่าระหว่างเจ็ดกับเก้าเนี่ยสองตัวนี้นะคะถ้าเป็นงวดนี้นะอาจารย์ว่านะเก้าน่าจะ น่าจะมาแรงกว่าเจ็ดนะคะเพราะว่าเนี่ยดูสิคะเจ็ดมาถึงสองงวดติดแล้วนะคะตอนนั้นก็เจ็ดมาสองงวดนะคะตรงงวดที่สิบแปดกับสิบเก้านะคะเจ็ดก็มาสองงวดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีมาเป็นเก้าบ้างนะคะถึงจะติดเก้าตรงนี้ด้วยนะคะก็มาเก้าอันนี้ก็เจ็ดสองงวดแล้วนะคะจะมาเก้าบ้างหรือเปล่านี่นะแต่แต่จะบนหรือล่างอันนี้อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะแต่ถ้าดูตามสูตรที่เราเรียนมานะคะเอาตามสูตรนะคะก็เก้าก็จะเด่นกว่าเจ็ดในงวดนี้ เอ่อโดยเฉพาะล่างก็เก้ามาได้นะคะอาจจะเป็นอะไรคะ หกเก้าแบบนี้นะคะที่มีมีท่านผู้ชมชอบอยู่ก็มีนะคะหกเก้าหรือว่าจะเป็นอาจจะชอบเป็นแปดเก้าเก้าแปด หกเก้าเก้าหกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะ อาจจะมาแต่บนไม่มีล่างหรืออาจจะมาแต่ล่างไม่มีบนนะคะแต่เจ็ดกับเก้านี้แต่ท่านผู้ชมกับเพื่อนสมาชิกคิดว่าจะติดมาบ้างไหมคะเออนะจากที่ยังไม่หลุดเลยนะคะยี่สิบสองงวดนะทีนี้เราลองมาดูอีกหนึ่งสูตรนะคะนะอันนี้เป็นแค่เฉพาะแค่สองตัวนะคะอันนี้จะมันจะมีแบบสามตัวนะคะสามตัวก็เดินดีมาเท่าๆกันเลยนะคะมันจะอยู่สูตรอยู่ทางฝั่งฝั่งขวามือของอาจารย์นี่นะคะให้ดูตรงนี้นะ เราก็จะเอาตัวนี้มาบวกให้ดูนะคะตัวเขาเรียกว่าสิบล่างกับหน่วยล่างนะคะแล้วบวกกันได้เท่าไหร่นะคะ ก็มีเดินไปอย่างละแต้มนะคะ สิบล่างบวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งอย่างนี้นะคะตามสูตรที่อาจารย์จะพูดประจำประจำนะคะเป็นการแทนค่าของสูตรนะ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกแปดสี่มาเลยนะคะเราก็เอาตรงนี้นะคะที่สิบล่างเลขแปดหน่วยล่างเลขสี่เอามาตั้งเลยนะคะแปดกับสี่บวกกันก็เป็นสิบสองนะคะก็เดินไปสามสี่นะคะหวยก็ออกสามศูนย์สามนะคะกับเจ็ดศูนย์นะตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ติ๊กสีนะคะอาจารย์กลัวมันจะเลอะเดี๋ยวลองลองติ๊กดูสิคะนะเลอะก็เลอะนะคะ เข้าใจแล้วนะคะ จะได้เหมือนเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยนั่นนะคะมัน มันยังไม่ค่อยแห้งนะมันเป็นหมึกซึมนะคะ มาดูงวดที่สองต่อเลยนะคะงวดที่สองก็เอาตรงนี้นะคะเจ็ดกับศูนย์บวกกันนะคะได้เจ็ดนะคะเป็นสองตัวล่างสิบกับหน่วยได้ ได้เจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้าแล้วตรงนี้ก็ได้นะคะที่ทำได้แล้วนะคะออกเจ็ดศูนย์ก็เอาเจ็ดกับศูนย์มาบวก เป็นเจ็ดนะคะแล้วก็เดินแปดเก้าหวยออกหกสองแปดนี้ค่ะก็อยู่ที่บนนะคะ อยู่ที่บนนะก็มานะคะเครื่องหมายถูกนี่ก็คือเข้าทุกงวดเลยนะคะบนบ้างล่างบ้างเหมือนกับเมื่อเมื่อกี้นี่นะคะเมื่อเมื่อกี้นี่ก็ เออเมื่อสูตรที่หนึ่งก็เหมือนกันนะคะบนบ้างล่างบ้างนะเออก็มาเรื่อยๆเลยนะคะยาวมา จนถึงงวดที่ สิบแปดเลยนะคะยาวมาจนดูถึงงวดที่สิบแปดนะคะ ก็ยังเข้านะคะทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะของงวดที่สิบแปดนะบนบ้างล่างบ้างบ้างบ้างบนบ้างนะคะดูนะคะ เห็นบางอย่างนี้ค่ะ ห้าหกเจ็ดก็เจ็ดแปดเจ็ดกับห้าหกนะคะเข้า เข้าห้าตัวนี้ด้วยนะคะ เข้าห้าเลยนะคะ นะคะ บางทีอาจารย์ก็ทำตัวเลขมันก็ทำเยอะนะคะแล้วก็บางทีก็ตาลายนะคะอยู่หนึ่ง แต่ ที่รู้ๆก็คือคือเข้าทุกงวดแล้วก็เริ่มมาหลุดนะคะหลุดงวดเดียวนะ ดูนะคะหนึ่งงวดที่สิบเก้าเนี่ยนะคะหวยออกเจ็ดเก้าใช่ไหมคะอันนี้เข้าบนเข้าล่างนะพอเจ็ดเก้ามาตั้งบวกกันเป็นสิบหกนะคะแล้วก็เดินเจ็ดแปดนะแล้วหวยก็ออก เก้าสามห้านะคะ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะนี่งวดนี้คือหลุดเลยนะคะ หลุดนะคะ ใส่เครื่องหมายผิดไปเลยนะคะ ผิดก็บอกว่าผิดไปเลยนะคะ แล้วมาต่องวดที่ยี่สิบนะคะเราเก้ากับศูนย์ที่ออกนะคะมาตั้งใหม่ แล้วบวกกันได้เก้าแล้วก็เดินไปศูนย์หนึ่งนะคะหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะกลับมาเริ่มเข้าอีกนะคะ เราเข้ามาเป็นเลขหนึ่งนะคะ เข้าบนนะคะ ล่างไม่เข้านะ ต่อมางวดที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เอา เอาแปดกับสามตัวนี้นะคะ คู่นี้นะมาเหยียบตรงนี้หน่อยก็ได้นะคะ จันดัน ติดนะคะ ประมาณนี้นะ แปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เดินสองสามนะคะ แล้วหวยออกสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดสองนะคะเมื่อที่แล้วสามเจ็ดสองกับสามแปดนะ ก็มาเข้าเลขสามทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสามแล้วงวดนี้นะคะ เราก็เอาสามกับแปดที่ออกนะคะเลขเดียวกันเนี่ยนะคะเลขก็จะต้องได้เลขเหมือนกันเพียงแค่สลับหลักออกเท่านั้นนะคะ ก็เป็น เอ่อ สามกับแปดเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็หนึ่งสองสามเหมือนกันนะคะหนึ่งสองสามนะคะเอ่อเลขก็สวยนะคะเอ่อจะมาไหมนะคะ สวยทั้งสะสุถ้าเป็นล่างนะคะ ถ้าเป็นล่างก็จะสวยที่ เออเลขหนึ่งกับเลขสามเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบสองนะคะ ก็มีบ้างนะคะ อาจารย์ก็ว่าต้องมีคนชอบบ้างนะคะ อาจจะไปจับสองกับตัวอื่น อย่างเช่น เลขได้เลขคู่ใช่ไหมคะอาจจะไปจับกับเลขคี่ที่เหลือนะคะ อาจจะเป็น อะไรคะสองห้าสองห้าสองเจ็ดสองเก้าอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ถ้าคนชอบเลขคู่ที่เป็น เป็นเลขหกนะคะ ที่หกมาจับชนกับระยะยาวมีห้ากับหกมาตัวหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราชอบหกแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะเป็นหกหนึ่งหกสามอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามานะ มันก็มีสิทธิ์มาบนหรือมาล่างหรือมาล่างหรือมาบนนะคะ หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะหลุดไปแบบงวดที่สิบเก้านี่นะคะ อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ ว่างวดนี้มันจะไปต่อหรือว่าจะหลุดเพียงทำสูตรไว้ให้ดูนะคะ ให้เป็นความรู้ไว้เฉยๆนะคะ ว่ามีสูตรใดบ้างนะคะเออที่เรายังน่าสนใจอยู่นะ เป็นสูตรยอดฮิตยอดนิยมนะคะสองสูตรนี้เลยนะ เจ็ดกับเก้านะคะกับ หนึ่งสองสามนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวนะคะ มันเป็นสูตรบนล่างนะคะ ก็เลยเอามาให้ชมดูนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีอันนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ พอดีอาจารย์ มีอยู่นะคะ เป็น ที่อาจารย์ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะว่า ตั้งแต่ มี ดู ก็มานะคะอาจารย์ให้ดูเฉยๆนะคะ ดู ดูไว้สนุกสนุกเฉยๆนะคะ ว่ามันจะมันจะไปต่อไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยานะคะ ได้มาตรงตัวเด่นนะคะเป็นศูนย์กับหกนะคะศูนย์กับหกนะคะ แล้วหวยก็ออกเก้าศูนย์ใช่ไหมคะเก้าศูนย์ก็เข้าที่ศูนย์นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวอีกตัวจับไม่ไม่ไม่มานะคะเนี่ย ตัวจับเด่นเนี่ยไม่ไม่เข้านะคะเข้าแค่ เด่นสองตัวนี้คะศูนย์กับหกมาล่างเก้าศูนย์นะคะอาจารย์แบ่งปันให้ดูเฉยๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะมี เลข สองกับสามนะคะซึ่งเป็นตัวเด่นนะสองกับสามนะคะสองกับสามหวยออกแปดสามนะคะก็เข้าตัวนี้นะเออ แปดสามแต่ตัวจับไม่มีนะคะตัวจับไม่มีนะก็เป็นแปดสาม ต่อมานะคะจากแปดสาม ก็ ยาวมานะคะก็เป็น แปดกับเก้านะคะมาได้ตัวหนึ่งนะแปดกับเก้ามาตัวหนึ่งนะคะหวยก็ออกเป็น หวยออกเป็นสามแปดนะคะของงวดที่แล้วนะสามแปดก็เข้าตัวนี้นะคะ เป็นสามแปดแล้วงวดนี้นะคะงวดที่เราจะใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ งวดนี้นะของวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนก็ตัวเด่นนะคะมีสองกับแปดนะคะสองกับแปด ถ้าเกิดใครชอบสองก็ได้นะคะหรือชอบแปดก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่มาก็อันนี้ก็ไม่อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะเอามาให้ดูเฉยๆนะคะเออใน เป็นคลิปเบาๆสมองใช่ไหมคะอาจารย์ก็มาแบ่งปันให้ดูนะ อาจจะชอบ มาหรือเปล่านะคะเพราะว่ามาล่างหลายงวดหรืออาจจะเป็น ไปไปบนก็ได้นะคะหรือว่าเขาไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นบนหรือล่างนะเป็นแค่ตัวเด่น ประจำงวดเฉยๆนะคะ มีอะไรสงสัยตรงไหนไหมคะคลิปนี้จะเป็นคลิปเบาๆสมองนะคะเพราะว่าเรียนหนักกันมามากแล้วเนาะ เรียนจนแบบงงไปหมดแล้วนะอาจารย์ก็ ไม่อยากให้เครียดมากนะคะทำใจให้สบายนะคะ โชคบุญวาสนาก็อยู่ที่กับตัวเรานะคะคิดดีทำดีก็ย่อมได้ดีเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเรื่องธรรมดานะเออถูก มีตรงข้ามกับไม่ถูกนะคะ สมหวังก็ตรงข้ามกับเสียใจนะบางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวังนะคะแต่เราต้องนึกถึงว่าเราต้องสมหวังไว้ก่อนใช่ไหมคะเราต้องให้ความหวังให้กำลังใจกับตัวเองนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ เอ่อฝากตัว สูตรเด่นบนนะคะเด่นบนเด่นล่างนะคะเพราะว่าอาจารย์ลงบนให้ก็เยอะแล้วหลายสูตรนะคะล่างก็ลงให้หลายสูตรแล้วนะคะอันนี้ก็มาเป็นเอามาให้ชมเฉยๆนะคะเป็นบนกับล่างเลยอยู่ในสูตรเดียวกันนะคะไม่ทราบว่าจะมาบนหรือมาล่างนะคะ หลังจากคลิปนี้ไปแล้วอาจารย์ก็จะอาจจะให้ดูครบครบล่างนะคะเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ลงสูตรครบล่างให้ดูอีกหนึ่งสูตรนะคะ ดูเบาๆสมองนะคะ เลขก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เราเรียนมานะคะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่เราก็มีเลขเล่นไม่แค่ไม่กี่หางเองนะคะนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ